สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราใส่ชุดนี้นะครับผม มันก็ต้องทีมฟูลลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปรับนักเตะคนใหม่เลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากครับคนนี้ ไปไปรับตัวจากดอนเมืองกันเลยดีกว่านะครับผมไปไปเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับเข้ามาในตลาดนะครับบอกเลยว่าทุ่มทุนสุดๆนะฮะ นั่นก็คือ Alexander Isak นั่นเองครับผม สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับผม ไอ ดีจะบอกว่าเกือบฟรีก็ได้นะ คือแบบว่าไม่ค่อยเติมนะครับ ไอ ดี นี้ โชหรี่โชทิ้งมากนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปตีเม็ด ขึ้นเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มกันดีกว่านะครับ ไหนเอ่ยอีซักนะครับเม็ดม่วงนะครับ ตอนนี้อ่ะน่าจะได้ไหม ชืบ และอ่าต่อไปได้นะ นี่เลยครับคือเม็ดส้มไปเลย up skill กันเลยดีกว่า striker แล้วก็ในเรื่องของอเอาเรื่องอะไรดีเลี้ยงบอลเหรอ เลี้ยงบอลก็ได้นะได้ไหม เลี้ยงบอลจะได้ในเรื่องของความเร็วเพิ่มขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่ ก็ไม่แตกต่างกันนะได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง อ่าตรงนี้นะครับความก้าวร้าว ควบคุมลูกบอลเลี้ยงโอ้ยความคล่องแคล่วว่องไวดีขึ้นนะ เรื่องการโหม่งก็อยากได้นะครับเอาเป็นการเลี้ยงบอลแล้วกันนะ อ่ะเน้นความคล่องตัวนะครับในส่วนของอีซัก ในส่วนของกองหน้าเราเดี๋ยว ไป head to head ก่อน head to head อ๋อ จริงตรงนี้ผิดนะนี่ สี่สามสาม สี่สองหนึ่งสามอ๋อโอเคโอเคสี่สองหนึ่งสามแสดงว่าเราจำเป็นจะต้อง drop นะครับอ๋อ อันนี้ถูกแล้วสี่สองหนึ่งสาม จำเป็นจะต้อง drop โอเว่นแหละนะครับ ทีนี้ กักโปโอ้กักโปอาจจะต้องวาง อาจจะต้องพักแข้งแล้วล่ะนะครับ อีซักมาขนาดนี้ ปึ๊บ แล้วก็ดีขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ ฝึกอีกนิดหน่อย แวบ อื้อหือ ใช่เลยนะครับ เอาไว้ไว้ตรงแทนโอเว่นก่อนนะเฮดเฮด ถ้าเป็น manager ล่ะ ถ้าสมมติว่าเราเอา ถ้าเราเอาอีซักไว้ตรงนี้ล่ะ โอ วี อาร์ มันจะเพิ่มไหมร้อยสิบหกไหม <coughs> ยังร้อยสิบห้าอยู่นะครับ ยังไม่ร้อยสิบหก ไม่เป็นไร เอาเฮดเฮดก่อนนะครับ สี่สองหนึ่งสามนะครับ ลองดูแผนนี้หน่อย หรือไม่ก็ สี่สองสองไหม เอา สี่สองสองสอง ดีกว่า สี่สี่สอง holding ดีกว่า เดี๋ยวแก้สภาพทีมนิดนึง สี่สี่สอง holding เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แก้สภาพทีมนิดนึงครับ สี่สี่สอง holding เอาที่เราถนัดนะครับ สี่สี่สอง holding เอาเป็น สี่สี่สอง holding เคียซ่า แต่เวียสก็จะไม่ได้ลงนะ ถ้าเอาโอเว่นไปตรงนี้ จอห์นบาร์นตรงนี้ เวียสก็จะไม่ได้ลง เดี๋ยวเวียสค่อยลง หรือว่าจะเอาเวียสลงแทนกราฟินแบก เวียสลงกราฟินแบก อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เป็น อาจจะไม่เหมือน อ่า ในชีวิตจริงเท่าไหร่นะ โอเว่นอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้แล้วกันนะ เน้นคล่องตัว อ่ะ ประมาณนี้ อีซักอยู่ฝั่ง ฝั่งนู้นแล้วกัน มา เดี๋ยวเราไปดูค่า stat ของอีซักหน่อยแล้วกันครับ เป็นเม็ดส้มนะครับ เทรนไปที่ สามสิบ นะครับ อ่ะ stat ดังนี้ครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ skill สี่ ดาวเช่นกันครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรครับ เท้า ห้าสิบห้า อายุ ยี่สิบหก นะครับ ในเรื่องของฝีเท้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ speed ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะครับ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหกสิบห้า การยิง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ คุณสมบัตินะครับ มีแค่ยิงปั่นโค้งอย่างเดียวนะครับ เกมรุกสูง เกมรับปานกลางครับ แล้วก็เป็นรูเล็ตนะครับ skill ติดตัวนะครับ มาไปลองสักสองเกมหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าอีซักคู่กับโอเว่นจะได้หรือเปล่านะครับ กับฟูลลิเวอร์พูลครับผม ว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ กับแดงเดือดวันนี้นะครับ ไม่รู้จะเจอแมนยูหรือเปล่านะในสองเกมข้างหน้านี้เนี่ยครับไปโอเค สลับไหมโอ้ไม่สลับแล้วล่ะนะครับ ชุดนี้แหละ มาครับ ในส่วนของลิเวอร์พูลครับ โอ้โห เกมรุกคือ หนึ่งร้อยสิบหก เลยนะครับ เกมเด่น กลาง หนึ่งร้อยสิบสอง
And a warm welcome on what is a fine day for football.
ฮะ ค่อนข้างที่จะ drop พอสมควรครับ
Perfect playing conditions. I'm your commentator, Guy Mowbray, delighted to be in the company of Stuart Robson.
ในส่วนของ ลิเวอร์พูลนะครับมาด้วย สี่สี่สอง Holding ครับ
And hopefully we've got some goals and drama on the way.
หัวหอกเป็น อ เล็กซานเดอร์ อิซัก แล้วก็ไมเคิลโอเว่นนะครับ
It's Liverpool versus Manchester City.
อีกฝั่งเป็น สี่สามสาม
Scene is set,
Attack นะฮะ
two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere.
โอเคเริ่มเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลครับ
Has all the ingredients for a really exciting game.
มาฮะ อิซักครับ ได้บอลก่อน
Wirtz,
ก็มีความกังวลใจในเรื่องของ
Javier Mascherano, Michael Owen, Federico Chiesa.
ดาวของอิซักนะในเรื่องของความ
Something building for Liverpool here.
ฟิตของร่างกายครับ อยู่ที่ โอ้โห ลูกนี้กระโดดว่าวครับ
Lionel Messi.
กระโดดว่าวจ้า
Johan Cruyff.
มาแล้วลูกนี้จะ
Zidane.
เวียดครับเวียดวันนี้เวียดลงมาเล่น โอ้โหอีซักจังหวะนี้ มือเฉยเลย
Maldini. Zinedine Zidane. Good spell of patient possession. Well, nothing to get excited about at the end of it.
ไปครับ ลูกนี้ อึ๊บโอ้โห อ้าวบอลอยู่ไหนโอ้บอลไม่อยู่ไหนครับ บอลอยู่ทางนั้นนะครับ
And it's been cut out.
ไปครับเวียด
There's the turnover.
ครับโอเว่นจังหวะนี้ มีโอกาสเปิดมาถึงไหมไม่ถึงครับอีซักโอ้โหมงถึงมงโดนไหลอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
Nedved. Possession given away by Manchester City. Owen.
ครับโอเว่นจังหวะนี้มาที่เคียซ่าครับและเป้าหมายของเราคือ
Now Chiesa.
Alexander Isak ครับผมโอ้โห
Just pure force isn't always the answer, but needed a more subtle touch.
โอ้โหม ง ไม่ตรง กรอบครับอีซักจังหวะนี้มีโอกาสเทคตัวนะ
Roberto Carlos.
บอกเลยสาย เปิดมงโอเคเลยนะครับ
Pavel Nedved.
มีลุ้นมีลุ้น สายเปิดมง
Johan Cruyff.
สูงดีสูงดี
Yaya Toure. Messi.
ครับเมสซี่จังหวะนี้มา ที่เอาไม่ผ่านนะ
Really good interception to take the ball.
และลูกนี้ จอห์นบาร์นมาอีกนะครับลูกพี่จอห์นบาร์นจำเป็นจะต้อง
Alexander Isak.
ไปแล้ว พี่
This has to be.
จอห์นบาร์นมาที่โอเว่นก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอ้เคีย
Has to be. There's the post goal of the match.
ซ่านะฮะไม่ใช่โอเว่นนะครับขออภัยด้วย
Deadlock broken.
โอ้นึกว่าคนวิ่งตามมาคือโอเว่นนะฮะไม่ใช่นะครับเป็นเคียซ่าครับผม
And we're back underway at one nil.
ครับเคียซ่ายิงขึ้นก่อนแล้วกันครับ จังหวะนี้อีซัก
Bobby Charlton.
บอบบี้ชาร์เตน
Roberto Carlos.
โอ้นะ
And that whistle brings the first half to a close.
ครับอ่ะหมดเวลา ครึ่งแรกก่อนนะครับผม โอ้อีซักมีโอกาส อยู่จังหวะหนึ่งนะครับจังหวะเทคตัวนั้นนะครับผม เสียดาย ครับไม่ตรงกรอบไม่งั้น
Second half underway,
ก็
and the challenge for City is get themselves level.
ยิง เดบิวต์ไปตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ
Moving it around nicely here, on top and in control.
โอ้โหลูกนี้
Level once again. What a game this is turning out to be.
เจสซี่ดูเด็กแบบว่าเหม่ออยู่นะฮะ โอ้โหไม่คิด
And away we go again at one all.
ว่าจะยิงโดน โดนยิงระยะไกลนะครับผม
Owen. Now Chiesa.
นี่โอเว่นนะครับ
Defensive job done for now.
บนมาหนึ่งจังหวะและไม่ผ่านคาร์ลอสนะครับผม
Cruyff. Charlton. Johan Cruyff.
อืมลูกนี้อาเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
To put them ahead.
โอ้โหลูก นี้
Well, that's upset the majority inside this ground.
เข้ามา tackle ไม่ทันฮะจังหวะนี้
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
โดนไปที่ สองต่อหนึ่งครับ
He's strong, well-balanced and skillful.
ตอนนี้เกมตามซะแล้ว
That's a top-class finish. Florian Wirtz. Alexander Isak. This looks promising from Liverpool, waiting for the moment to get through,
โอ้โหลูกนี้โอเว่นช้าเกินนะ
but ultimately not going anywhere with it.
กำลังจะ แบบ ชาร์จพลังอยู่จังหวะเมื่อกี้
Charlton. It's a positive run, but what happens next?
โรจิว เอ้า ลูกนี้ปุ๊บ
That's more than comfortable for the man in goal.
เอาสอง ดูเด็กไปครับ ย้ายตัวครับย้ายตัว
Federico Chiesa.
ลองจ่ายดูสิถึงไหมถึงนะโอ้ไม่ถึงอะ
Only fifteen minutes left for play now. Charlton. And that's pretty straightforward for the keeper.
นะครับลูกนี้
Chiesa.
เกียร์ซ่าไปครับ
Florian Wirtz. Alexander Isak.
เอ่อสี่ดาวของอีซักนะครับก็
Barnes.
ถือว่าเล่นได้
Terrell coming away with the ball.
ครบเก้าสิบนาทีอยู่นะคิดว่านะ
What a chance here!
แล้วลูกนี้ไม่ล้ำนะครับ
And they can't go any further here, offside.
ล้ำครับ ผม ต้องเล่นเกมรุกแล้วล่ะ
And here's a change for Manchester City.
เหลือเวลาอีกสามนาทีไม่รู้จะต่อ
Van Dijk.
เวลาเท่าไหร่ครับอาจารย์
Florian Wirtz.
อาจารย์ไม่รู้จะต่อเวลาเท่าไหร่ครับ
Sense of urgency here.
โอ้โหลูกนี้โอ้
Could they equalise from this?
ลูกนี้อีซักล้ม ครับผมโอ้
So that will do it for today, and it's the Manchester City fans who go home the happier.
ยล้มง่าย เกิน อ่ะแพ้ไปครับ ที่หนึ่งประตูต่อสองครับ
Your overall impression?
จังหวะนี้อีซักแบบ
It was a really tight game, but
มีจังหวะเดียวนะครับในครึ่งแรกนะครับผมเดี๋ยวไปดู
and they fully deserved their victory today.
เกมที่สอง หน่อยดีกว่านะครับอีซักจะยิงได้หรือเปล่าครับ
Thanks for joining us on a lovely day for a game.
โอเคครับ เกมที่สองครับ เกมแรกต้อง บอกเลยนะเวียด
I'm Guy Mowbray with the former Arsenal and West Ham midfielder Stuart Robson alongside me.
หายไปไหนไม่รู้นะฮะคือ หายไปเลยครับเวี ยดรู้สึกว่า
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
ไม่เห็นหน้าเห็น ตาเห็นหนวดเห็น เขาเขาเลยนะครับ
What can we expect from the game then?
ก็ต้องมาดูเกมนี้กัน
Yes, thanks as always.
อีกทีหนึ่งนะว่า
Two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
เวียด จะช่วยทีมได้หรือ เปล่านะครับ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
แต่ทางนี้ โฟกัสอีซักก่อน แล้วกันครับ นะครับจังหวะนี้จอห์นบานที่อีซักครับ
Mascherano. Isak. They're going through the gears, Liverpool now.
ลูกนี้มีคนวิ่งมาครับผมมีคนวิ่งมาแล้วโอ้โห
Ended up going wide.
โอ้เคียซ่าครับหลุดกรอบไปอีกรอบนึงครับแหมคือการหม่งมันได้หม่งมัน ได้ลุ้นนะแต่ว่าการจะหม่งเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยมันก็ต้องแบบ
João Mario. Dembele.
ต้องควบคุมทิศทางดีๆด้วยแล้วกันครับ
João Mario.
เพราะว่าถ้าจะหม่งให้มันตรงกรอบหน่อย
To Vinicius Junior.
เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้การปัดจอดีกว่าว่างั้นน้องๆบอกว่าว่างั้นนะ
Nice rhythm to the passing here.
ส่วนตัวก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับในเรื่องของการปัดจอจื้อไปครับโอ้ลูกนี้ขายาวของจอห์นบานได้ไหมได้อยู่
Pass is incomplete. Nicely won.
ไปครับลูกนี้จอห์นบาน speed ไปแล้วครับผม
And just needs the composure now.
เอาละลูกนี้จอห์นบานมีโอกาสนะครับอือ หือ
It might still happen.
ลูกนี้ขอยิงหนึ่งจังหวะโอ้โหไม่ได้ครับทุกคน
Made a brilliant effort.
เหนียวเกินใครวะเนี่ยมามาอีซักหน่อยอีซัก ไม่ได้ครับ
That's not properly away yet. Oh, gone for it.
โอเว่นขอยิงหนึ่งทีโอ้โหอลิ
The keeper more than equal to it.
ซอนนี่ว่า เหนียวหนึบเหนียวหนึบเกินไปหรือเปล่าเหนียวหนึบเกินโอ้โห
No scraps for the attackers to
เหนียวจริงเหนียว จริง
hung onto the ball well. Owen.
นะครับ
Great instinct there to cut it out. Chance for the lead.
ขอหนึ่งจังหวะครับผม โอ้โห มาแล้วครับผมอีซักลูกนี้
nil, and all the pressure made to count.
ได้รับบอลจากจอห์นบาร์นะครับ หมุนตัวมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงไปครับผม เดบิวต์ให้เกม
Score one nil.
แรกของลิเวอร์พูลครับ
Isak.
เดบิวต์ลูกแรกมาแล้วครับผมนะลูกนี้จอห์นบาร์ไม่ถึง
Reading of the game to win the ball. Iniesta. Dembele.
นะครับสมานเดมเบเล่ปึ๊บ
Rijkaard. Owen. João Mario.
เดี๋ยวเคอร์เคสมาครับลีเซ่เตรียมตัว
That's a good challenge.
รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเคอร์เคสมาแน่นอน
Michael Owen. Nice possession.
ไปครับเคลียร์ไปก่อน
Referee's whistle brings the first forty-five minutes to a close.
ในส่วนของมาร์คเกฮีนะครับก็ยังเชื่อว่านะน่าจะจบฤดูกาลนี้นะครับ น่าจะย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับ หวังว่าคงจะไม่ไปเรอัลมาดริดนะครับ หวังไว้ว่านะ
João Mario. Andres Iniesta.
นะฮะนี่
Michael Owen.
โอเว่นอึบโอเคโอ้ยเวียดโอ้โหเจอหน้าเจอหนวดแล้วครับเวียดของเราแทงสวยฮะลูกนี้ไม่ล้ำครับผม ไม่ล้ำฮะลูกนี้เวียดใส่สกอร์ไหมโอ้โหไม่ใส่ฮะ ขอหนึ่งจังหวะครับอือหืออลิซอนวันนี้เหนียวเกิน เหนียวเกินปุยหรือเปล่าโอ้โหอลิซอน ยิงไปเยอะมากเลยนะจังหวะนี้ เปลี่ยน เปลี่ยน คนทุ่มนิดนึงฮะ เอาลูกนี้อีซ่าอีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โห จังหวะนี้ครับเหมือนเดิมครับ ฉายภาพเดิมๆซ้ำๆเดิมๆนะครับผมจังหวะม้วนตัวเหมือนเดิมนะฮะ Alexander Isak ยิงด้วยขาขวาเหมือนเดิมครับ
On to Iniesta. Pass was read and the ball has changed hands. We've got twenty to go in this one.
ไปครับ ลูกนี้โอเว่นเหมือนจะหลุดว่างๆโล่งๆโล่งๆไหมฮะโอเว่นจังหวะนี้ โอเว่นลูกนี้เข้าขาขวาครับผมโอ้โห จังหวะนี้ให้ดูอีกรอบนะครับ ป๊าบมาครับผมลูกนี้แล้วก็ ยิงไปฮะโอ้โหไม่ต้องยิง อะไรมากมายมากครับ ยิงเน้นที่ทางไปก่อน
And it's looking like a matter of how many Liverpool could get.
ปึ๊บ ไปครับ
Andrei Shevchenko. Really promising
ปึ๊บ ไม่ฟังฮะ พี่ช้างบอกว่าขอขอได้ไหมอือไม่ได้ครับ ขอแฮตทริกได้ไหมพี่ จอห์นบาร์นไปนะครับโอเว่นมองมองโอเว่นอยู่มองโอเว่นอยู่และโอเว่นไม่ถึงฮะโอ้โห
Iniesta.
นะอินเนสตา
All one, well read.
โอ้ยลูกนี้โอเว่นเกือบแล้ว
Shevchenko.
นะครับเชฟชินโก้ว่าอย่างไร
Now with Iniesta.
อินเนสตาอินเนสตา อึ๊บ อึ๊บเอา
Owen.
เราดักเสยวะ ไปครับสองนาทีมีสาระทุกคน
Ball taken away from them.
โอ้ยอีซักหัวแดงครับ
So full time here, a good win for Liverpool.
นาทีที่เก้าสิบหัวแดงครับผม อ่าก็ ถือว่าโอเคนะครับ
Your overall impression?
ในส่วนของอีซักเดี๋ยวเราไป
What a great
สรุปผลหน่อยแล้วกันนะครับ
Right.
กับอีซักครับผม
Creative.
โอเคครับในส่วนของ Alexander Isak นะครับ ก็คงจะต้องบอกเลยว่าว่ามีอ่าส่วนสูงที่ดีนะครับ คือใครหลายคนอาจจะมองว่าเอออีซักนี่แบบส่วนสูงเนี่ยจะมีความคล่องตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆใช้งานแล้วแบบด้วยความที่เราอัพในเรื่องของความคล่องด้วยนะครับเนาะเวลาเล่นหน้าคู่อะไรเงี้ยมันจะต้องพลิกจอยอนาล็อก พลิกอะไรพวกนี้นะครับ มันจะต้องพิ้วๆหน่อยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าจะเล่นอีซักโดยที่เล่นเป็นหน้าเดี่ยวนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงมากกว่านะครับ หรือไม่ก็ลูกโหม่งทรงพลังอ่าลูกโหม่งอะไรพวกนี้นะครับ หน้าเดี่ยวจะดูดีกว่า แต่ถ้าหน้าคู่แนะนำว่าเป็นการเลี้ยงบอลน่าจะดีที่สุดนะครับ ว่าความคล่องตัวเวลาพลิกบอลอะไรพวกนี้เวลาพลิกบอลแล้วก็จ่ายไปพวกนี้มันจะคล่องคล่องมือมากกว่านะครับในส่วนของ Alexander Isak นะครับก็สองเกมยิงไปสองลูกนะครับด้วย จังหวะที่ม้วนตัวนะครับด้วย skill roulette นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปยิงง่ายๆไปนะครับผม นะก็มองว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับเล่นง่ายเล่นง่ายครับผมแต่ก็มีข้อด้อยตรงที่ พลังงานอยู่ที่สี่ดาวนะครับบางคนอาจจะกังวลใจว่าเฮ้ยมันจะครบเก้าสิบนาทีหรือเปล่านะครับเล่นไปสองเกมเมื่อกี้นี้นะครับถือว่าครบเก้าสิบนาทีอยู่นะครับแต่ว่ามีแอบหัวแดงในนาทีที่แปดสิบกว่าๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการลงมา ช้อนบอลไหมไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะลงมาล้วงบอลอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับด้วยอาจจะเป็นหน้าคู่อะไรมั้งมันก็เลยไม่ค่อยลงมาล้วงบอลมากสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะในส่วนของอีซักก็ถือว่าอ่าสอบผ่านสอบผ่านแน่นอนครับ ใครที่จะทำ full ลิเวอร์พูลก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปลง rank อะไรพวกนี้ก็ได้ครับอีซักดีแน่นอนนะครับร้อย โอ วี อาร์ ร้อยสิบสามอ่าในเรื่องของเท้าอ่าห้าห้าเนี่ยมันเล่นได้ดีแน่นอนนะครับผมนะ สอบผ่านแน่นอนครับอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับผม